สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอาจารย์นิรันดร์ครับ วันนี้เอาเหรียญ หายากมาให้ชมเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดปีศูนย์แปด เนื้อทองคำครับ ให้ดูกันชัดๆเหรียญเนี้ยแล้วก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ หายากถ้าเป็นเนื้อนี้แล้วด้วย ก็เลยจะเอามาส่องให้ทุกท่านชมนะครับ เหรียญเนี่ยเท่าที่ที่ดู เหรียญ คมชัดมากครับ ชัดเจน ตำหนิทุกอย่างแล้วก็ความคมชัดในในในการแกะ พิมพ์นะครับ เส้นสายต่างๆนี่คมชัดมาก จะลอง จะซูมเข้ามาดู อ่าเห็นไหมครับเส้นสายต่างๆชัดมากอันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงกล้องนะครับ หลักๆก็จะที่ดูกันก็จะมีเส้น สามขีดนี้ครับ จะมีสามขีดนี้แล้วก็เส้นนี้เส้นขนแมวเนี่ย อ่าก็ขนแมวตรงนี้ที่เป็นเป็นลูกคลื่นครับตัวนี้ อ่า เป็นเส้นมาเนี่ยแล้วก็เส้นในหน้าผากเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดู เส้นเส้นแตกเส้นขนแมวตามช่องนี้ครับ ที่ที่รายละเอียดที่ดูดูกันประจำนะครับ แล้วก็จะมีที่ แตก ที่นิ้วมือนี้ครับ ที่ปลายนิ้วมือ ทั้งทั้งสองทั้งสองนิ้วมือของหลวงปู่นะครับ ก็จะดูกันประมาณนี้แล้วก็เส้นขนแมวใน ในช่องช่องขาหลวงปู่ทั้งสองข้าง เส้นแตกใต้ใต้งวงช้างนะครับ มันยังไม่ได้นั่นก็ยังพี่ว่ายังดูคมชัดแล้วครับ เส้นแตกที่ใต้หอหีบนะครับ พอดีที่ไม่ได้จับเพราะว่าเดี๋ยวสั่นแล้วดูยากเส้นเอ็นนะครับดูเส้นเอ็น ผมจะส่องเข้าไปดูตามช่องต่างๆที่ผมชี้ให้ดูนะครับทีนี้ ว่าจะดูเรื่องความคมชัดของ ของเหรียญเหรียญนี้ ด้านหลังตำหนิก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มากเท่าไหร่เราลองพลิกด้านหลังดูก่อน ด้านหลัง ตำหนิก็ดูกันไม่ไม่ได้มีค่อยไม่ได้มีหลายจุดเท่าไหร่ครับก็จะดู การแตก อ่า รอยตรงนี้แล้วก็เส้นแตกตรงนี้ เส้น เส้นแตกอ่าแถวนี้นะครับ เส้นแล้วก็เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นตรงใต้ พอสำเภาตรงนี้ครับ แล้วก็ลูกตา เส้นหน้าผากนะครับด้านหลัง เดี๋ยวค่อยมาชมด้านหลังกันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปส่องกล้องดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้านี่ดูหลักๆเลยก็จะ ดูนี่เลย ที่ดู ยากๆหน่อย เส้นหน้าผากครับ เส้นหน้าผากนะครับจะดู เห็นไหมครับ สองอย่างจะเป็นเส้นหน้าผากเพราะว่าเส้นเล็กมากครับ เส้นหน้าผาก อืม ครับ นะครับครับเห็นไหมครับ เส้นหน้าผากแล้วก็จะสีเส้นแตก ตรงบน ด้านบนนี่นะครับ เส้นแตกสามเส้นนี้ เส้นตัวนี้เส้นนี้ขนแมว แล้วก็จะมีเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งตรงข้างๆนะครับ เส้นเล็กๆอ่า เลยขึ้นมาดูตรงนี้เลยไฮไลท์ด้วย เส้นในตารางครับ เส้นขนแมวในตารางเนี่ย เดี๋ยวดูขนแมวในตารางนะครับอ่านี่ครับชัดละ ดูขนแมวในตารางนะครับ บนตารางก็จะมีเส้นขนแมววิ่งยาวอีกครับเดี๋ยวจะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองพยายามให้ดู อ่าครับเห็นละเห็นละ แล้วก็เส้นขนแมวในตารางนะครับในช่องตาราง ชัดแล้วครับ ดูหน้าดูตาน้องหลวงปู่ครับ ตรง แถวตาฝั่งทางด้าน ซ้ายของหลวงปู่ก็จะมี เส้นแตกยาวลงมาครับ ต่ำลงมาก็จะมาดูกันตรงเส้นเอ็น เส้นเอ็น ชัดมากครับ เส้นเอ็น ก็จะดูเส้นตรงประคตนี่ครับ ดูธรรมชาติครับ ดูให้เป็นธรรมชาติ ดูสังคตินะครับ ชัดชัดเจนครับ ชัดมากครับ แล้วก็ดูที่ปลายนิ้วมือนะครับ ปลายนิ้วมือการแตก ทั้งสองข้างครับ ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างครับ แตกชัดเจนครับ สวย หัวเข่าฝั่งนี้ก็จะมีเส้นขนแมวครับ ตรงงวงช้างครับ งวงช้างมีเส้นแตกลงมา ครับ ตรงสระไอครับ ก็เส้นแตก นะครับ เส้นขนแมวตรงงวงช้าง เส้นแตกตรงหัวเข่านะครับ เส้นแตกตรงนิ้วมือนะครับ เส้นขนแมว ขาฝั่งนี้ครับ ขาฝั่งขวาของหลวงปู่ ก็มีอีกสองเส้น ที่ดูกันตรงนี้ครับ ตรงนี้สองเส้นนะครับ ข้างแขนนะครับ พยายามจะ ซูมดูให้ชัดนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของพระของเหรียญ ดูตรง ลายกนกฝั่ง ฝั่งฝั่งซ้ายองค์พระ คมชัดครับชัดเลยเป็นสันเลย ไปดูด้านหลังครับ หลัง ดูเม็ดตาหลวงปู่ ปู่ทิมนะครับ ดูครับ เหรียญที่มีความคมชัดสวยงามครับ ดูใบหู ดูดวงตา ทั้งสองข้าง ทีนี้ก็เม็ดผมครับ ไปดูเม็ดผม นะครับ เม็ดผมหลวงปู่ครับ คมชัดครับ ดูเส้นแตกตรงข้างหูนะครับ ตำหนิ ที่เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นะครับ ฟอนต์อักขระครับ เป็นรอยแกะ รอยเกาแม่พิมพ์ครับชัดเจน ดูฟอนต์อักขระตัวหนังสือครับ ชัดเจนนะสวย เส้นแตกตรงพอสำเภานี่ครับ ดูหัวพอสำเภาครับด้านบนครับ ดูให้เป็นธรรมชาติครับ ประมาณนี้ครับ สวยครับเหรียญนี้สวยสวย สวยมาก ก็เลย ได้เหรียญสวยๆมาก็เลยมาลงให้ทุกท่านชมนะครับ เส้นหน้าผาก อืมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ